สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแพ็คพัสดุตามคำขอนะคะ จากคุณที่ชื่อว่าเพชรมณีจันทร์สุขนะคะ ประมาณนี้ นี่จะเป็นกล่องพัสดุนะคะ นี่นะก็จะเขียนตามนี้เลยนะคะ เพื่อทวนความจำนะคะ พัสดุอย่างนี้เปิดไม่ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ มันเปิดไม่ได้แล้วนะคะ นี่ข้างในก็จะมีสกุชชี่จริงนะคะ ก็มันก็จะใส่ถุงซิปล็อกไปให้นะคะ แล้วก็มีของแถมด้วยนะคะเนี่ยถุงซิปล็อกก็จะประมาณเนี้ยค่ะ เดี๋ยวจะมาให้
มีเอ็กซ์
อย่างนี้นะคะถุงซิปล็อกเป็นลายอย่างนี้เลย คิตตี้นะคะ ถ้ามองดีๆจะเป็นคิตตี้นะคะ อย่างนี้ ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นกล่องพัสดุนะคะ ก็จะมีแบบโน้ตพวกแบบนี้ด้วยนะคะ ใส่ไปให้นะคะ แล้วก็เขียนนะ ค่ะก็นี่นะคะแพ็คจิ้งนะคะ ของข้างในก็มีนะคะ เดี๋ยว ขอส่งประมาณวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ดึกแล้วไปรษณีย์น่าจะปิดแล้วนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ เดี๋ยวถ้าตอนนี้ไปดูแล้วเปิด เดี๋ยวจะส่งเลยนะคะ ตอนนี้ก็ ไม่แน่ไม่นอนนะคะ น่าจะพรุ่งนี้ เดี๋ยวก็จะบอกว่าของสกุชชี่ที่เราจะเอามาปล่อยกันนะคะ ก็น่าจะเป็นวันพุธนะคะ เพราะว่าวันจันทร์ต้องแบบไปซื้อของมาเยอะแยะนะคะ ก็ วันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามคลิปใหม่นะคะ ว่าเราจะเอาสกุชชี่ตัวไหนมาลงนะคะ บ๊ายบาย